กบอ.เชื่อนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครปลอดภัยเร่งผันน้ำคลองสียัดลงบางปะกงช่วยบรรเทาด้านกรมอุตุเตือนเหนืออีสานอากาศเย็นใต้ฝนตกหนักครม.ใช้พรบมั่นคงคุมม็อบกปท เก้าถึงสิบแปด ตุลาคมนี้พื้นที่พระนครดุสิตป้อมปราบผบ.ตร.นั่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์คุมสถานการณ์เตรียมตำรวจ ห้าสิบหก กองร้อยรับมือกอรมนภาคสี่เชื่อป่วนเมืองรวม สามสิบสี่จุดสี่ จังหวัดคนร้ายพุ่งป่วนเศรษฐกิจหวังลดเครดิตรัฐดับไฟใต้ประชาและภราดรเชื่อเป็นกลุ่มเห็นต่างถกสันติภาพบชน.เดินหน้ายกรถจอดเกะกะสิบถนนสายหลักเข้มจัดระเบียบที่จอดรถตู้ สิบสอง จุดพร้อมกวาดล้างรถตู้เถื่อนหลังพิจารณาเส้นทางถูกกฎหมายแล้วเสร็จ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในวันนี้นะฮะวันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับวันนี้มีการประชุมครม.โต๊ะเล็กนะฮะแล้วก็มีการประกาศว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับก็บ้านเมืองของเราบางส่วนบางเขตบางแขวงนั้นมีการประกาศพื้นที่การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบแปด ตุลาคมซึ่งก็เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวให้ความเห็นมานะครับโดยพื้นที่ประกาศตามพระราชบัญญัติความมั่นคงนั้นมี สาม เขตท่านผู้ชมครับมี สาม เขตนะฮะหนึ่งคือเขตดุสิตเขตดุสิตนั้นก็เฉพาะแขวงดุสิตและแขวงจิตรลดานะครับสองเขตพระนครเฉพาะแขวงเขต พระบรมมหาราชวังแขวงตลาดยอดแขวงบวรนิเวศแขวงบ้านพานถมและแขวงบางขุนพรหม และสามเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายได้แก่แขวงโสมนัสนะครับก็เป็นการประกาศในสามเขตเดิมที่เคยประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ประกาศสามเขตแต่ยี่สิบสองแขวง วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนั้นก็ สามเขตแต่เจ็ดแขวงนะครับนี่นะฮะซึ่งทางด้านของคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่รัฐบาลต้องประกาศใช้พรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็เนื่องจากว่ามีกำหนดการต้อนรับนายกรัฐมนตรีของจีนนายหลี่เค่อเฉียงนะฮะซึ่งจะมาประชุมสมัยสามัญทั่วไปกับทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็มีกลุ่มบุคคลชุมนุมประท้วงมีเป้าหมายเพื่อล้มล้างรัฐบาลขัดขวางการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติการชุมนุมมีแนวโน้มยืดเยื้อนะครับจะระดมมวลชนเข้ามาจำนวนมากทางครม.จึงมีความเห็นประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณในช่วงบ่ายหลังประกาศใช้พรบความมั่นคงในพื้นที่แล้วนะครับผู้ชุมนุมก็ยังกระจายกันเป็นกลุ่มๆบริเวณถนนพิษณุโลกยังคงมีบางส่วนที่ร่วมร่วมฟังเวทีปราศัยนะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยนะครับที่ยังปกตินะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ยังมีผู้ชุมนุมทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับนี่นะฮะพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพเสนาธิการร่วมกปท.บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสลายการชุมนุมก็ยินดีทำตามกฎหมายนะครับ
ครับ
และยืนยันว่ากปท.ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธหากมีผู้ชุมนุมคนใดยั่วยุเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงหรือเป็นมือที่สามก่อเหตุป่วนก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายได้เลยนะฮะเพราะถือว่าคงจะไม่ใช่พวกผม
อืม
คุณไทยกรพลสุวรรณนะครับบอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมเราก็จะนั่งเฉยๆตำรวจอยากทำอะไรก็ทำไปถ้าต้องการให้คืนพื้นที่จราจรก็ทำไปขอชี้แจงว่าเราไม่ได้ปิดถนนตั้งแต่แรกแต่ยังคงปักหลักชุมนุมที่หน้าทำเนียบต่อไปและขอยืนยันว่าที่นี่ไม่มีมือที่สามมีแต่คนของรัฐบาลที่จะมาสร้างสถานการณ์เองนะครับ
ครับ
นี่ฮะ
อืม
โอ้แล้วบรรยากาศตอนเย็นหลังจากที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทราบข่าวว่ามีการประกาศพรบความมั่นคงเนี่ย ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการขึ้นป้ายไวนิลด้วยนะฮะ
ครับ
ระบุข้อความบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยินดีต้อนรับนายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของ
ครับ
อืม
จีน
อื
อืม
โอ้โห
ม
คือกลุ่มผู้ชุมนุมเองบอกว่าถ้าเกิดนายกจีนมาเนี่ยจะไม่เข้าไปขัดขวางแต่ว่าจะกลายสภาพเป็นผู้ชุมนุมที่ต้อนรับนายกด้วยซ้ำไป
อืมอืม อืม
นะฮะ
ครับแล้วก็วันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะฮะสองสามวันนี้เดี๋ยวจะได้ได้ยินชื่อท่านนี้บ่อยมาก
ครับ
นะฮะเรื่องสิบหกโครงการจราจรก็จากท่านนี้เหมือนกันนะฮะ
อืม
วันนี้พลตำรวจตรีอดุลนะครับไปที่ประตูสามของทำเนียบนะฮะไปเจรจาต่อรองกับแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะก็มีพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพนะครับขอให้ย้ายการชุมนุมออกจากพื้นที่แล้วก็ไปอยู่ที่สวนลุมเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ แต่ปรากฏว่า การเจรจาไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะไม่ออกจากพื้นที่จะขอชุมนุมอยู่ตรงนี้แหละชุมนุมด้วยความสงบเรียบร้อยจะจัดระเบียบการชุมนุมนะฮะไม่ละเมิดกฎหมายและไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นด้วยนะฮะจะดูแลบริเวณโดยรอบให้สะอาดด้วย
เออ
ครับ
นะฮะ แล้วก็อย่างที่คุณบรรจงเล่าให้ฟังแล้วผู้ชุมนุมก็ขึ้นป้าย
ใช่ครับ
ต้อนรับ นายกของจีน
ใช่ครับซึ่งในที่ประชุมกอรมนนั้นนะครับมีรายงานข่าวว่าพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบนะครับก็ บอกนะครับบอกต่อที่ประชุมว่าจะสามารถแก้ไขสถานการณ์การชุมนุมที่ทำเนียบได้ภายในสิบวัน นับจากนี้นะหรือว่าสิบวันตามที่ประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับและจะทำตามมาตรการจากเบาไปหาหนักยึดหลักสามข้อก็คือต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต้องดำเนินการตามขั้นตอนและมาตรการอย่างเข้มงวดต้องเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับได้นะครับแผนปฏิบัติการมีทั้งสิ้นสี่ขั้นตอนคือหนึ่งเตรียมการสองเผชิญเหตุนะครับสามปฏิบัติการใช้กำลังและสี่การฟื้นฟูตอนนี้อยู่ในขั้นไหนตอนนี้อยู่ในขั้นเผชิญเหตุครับ
ครับ
นี่ฮะอยู่ในขั้นสองแล้วนะครับ
ครับ แต่ว่าการประกาศใช้พรบความมั่นคงเนี่ยนะครับวันนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาหนึ่งในกลุ่มสี่สิบสวเองก็บอกนะครับว่าการประกาศใช้พรบความมั่นคงของครม.ชุดเล็กเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตราหกสิบสามที่บอกว่า
ครับ อืม
บุคคลเนี่ยมีเสรีภาพในการชุมนุมได้อย่างสงบและปราศจากอาวุธนะครับ ซึ่งทางคุณไพบูลย์บอกว่าตัวเองและคณะนั้นเตรียมที่จะยื่นเอาผิดครม.ชุดนี้กับศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะ
อืมนี่นะฮะแล้วก็มีนักวิชาการที่ไม่เห็นด้วยอย่างอาจารย์ชัยยันชัยพรนะครับ
ครับ
บอกว่ามาคือพรบความมั่นคงเนี่ยมันถือว่าเป็นกฎหมายพิเศษนะฮะแล้วถ้าหากว่าใช้พร่ำเพรื่อต่อไปมันก็จะไม่พิเศษไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ดูท่าทีของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเนี่ยเขาก็ไม่มีท่าทีรุนแรงอะไร
อืม อืม
นะฮะอาจารย์ชัยพรเนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยตื่นตูมมากตื่นตูมมากที่ประกาศใช้พรบความมั่นคงทำไมไม่ใช้กฎหมายปกติใช้กฎหมายพิเศษมากๆมันก็จะกลายเป็นกฎหมายที่ไม่พิเศษนะฮะผมมองว่าที่รัฐบาลประกาศออกมาเพราะกลัววันที่
อืม
สิบสอง สิบสาม จะมีมวลชนมาเติมและคุมลำบากกลัวสัญลักษณ์ของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเพราะการชุมนุมของปตกปทครั้งนี้มีกลุ่มอาชีวะเข้ามาร่วมด้วย
อืม
นี่
นี่ฮะกลุ่มอาชีวะก็เป็นกลุ่มที่มีพลัง
ใช่
ครับ
ก็คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็พูดสอดคล้องกันนะครับประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ ก็บอกว่าการประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับก็เพื่อรักษาหน้าของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเพราะจะต้องใช้ทำเนียบรัฐบาลในการต้อนรับนายหลี่เค่อเฉียงนะครับนายกรัฐมนตรีจากประเทศจีนทั้งที่จริงๆแล้วการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ แต่การที่ใช้พรบความมั่นคงเพื่อที่จะเอาม็อบไปไว้ที่อื่นเพื่อรักษาหน้านายกนั้นเป็นการจำกัดสิทธิประชาชนหรือไม่การจะทำอะไรก็ตามรัฐบาลต้องรอบคอบเพราะปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่มิดแน่นอนนะครับก็อย่างที่อาจารย์ชัยยันบอกนะครับว่าดูแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็ชุมนุมตามกรอบตามระบอบนะฮะและเขาบอกด้วยซ้ำไปว่าเขาไม่ได้ปิดถนนตำรวจมาปิดถนนเขาเอง
อืม อืม
นะฮะเอาเหล็กรั้วเอารั้วเหล็กมากั้นปิดถนนตั้งแต่วันก่อน
ครับ
นะครับ นี่นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวติดตามกันนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะมาดูเรื่องอื่นด้วยนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับชาทีพลัสชาอู่หลงมีประโยชน์มากกว่าชาเขียวอย่างไรกอไก่มีสารต้านอนุมูลอิสระขอไข่ช่วยลดการดูดซึมของไขมัน พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 รับของที่ระลึกจากชาทีพลัสวันละสองรางวัล รายชื่อผู้โชคดีร่วมสนุกตอบคำถามกับ ที พลัส